มีความหวังเนาะ พระเจ้าแห่งความหวังใจนะเจ้า อันนี้เป๋นเพลงแต่งนะเจ้า เพลงแต่ง ปี้สาวแต่งเองนะเจ้า
ยังมีความหวัง และมีพลังจากพระคริสต์เจ้า บ่มีอะหยังจะมาพรากเฮา ความฮักพระเจ้าเป๋นฮักนิรันดร์ พระเจ้าอยู่ตวยกับเฮาเสมอ แม้ว่าจะเจอกับทุกข์หลายอย่าง ทุกข์กายทุกข์ใจ๋หมดสิ้นหนตาง บ่ฮู้จะย่างไปได้จาใด เพียงเฮานั้นเจื้อและวางใจ๋ พระผู้ทรงใช้นำเฮานั้นอย่างมั่นคง พระคริสต์พระองค์ผู้ทรงดำรง พระเจ้าซื่อตรง พระองค์บ่เกยเปลี่ยนไป ขอทุกคืนวันหมั่นอธิษฐาน นมัสการพระเจ้า พระเจ้าให้สิ้นสุดใจ๋ อย่าได้ห่างไกลจากพระองค์ ขอหื้อหมู่เฮานั้นจงเข้มแข็ง พระเจ้าเติมแฮงเฮาทุกเวลา เมื่อใดก็ต๋ามตี้เฮาอ่อนล้า พระเจ้าฤทธาเปิ้นอยู่กับเฮา
ไม่มีเนื้อ มันมีจิ๊นนะ ไม่ได้กิน เฮาก็เลยฮ้องอยู่คนเดียวนะเจ้า